สวยไหมคะ ทุกคนคิดว่ามันโอเคไหมอะคือจริงๆอยากจะใส่ออกงานนะไม่ได้อยากจะใส่ไปเดินเที่ยวที่ไหนหรอก สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้นะคะพบช่วงใหม่ของปาปาภาค่ะนั่นก็คือช่วงปาปาภาขี้อวดอ่ะ <laughs> น้องๆบอกว่าอยากให้มีช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราก็มีจริงค่ะอันนี้นะคะเราจะประเดิมกันที่ EP แรกเลยส่วนตัวพี่อาคิดว่าอาจจะไม่มีบ่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่ค่อยซื้อของนี่คิดอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ๊ะมันจะบ่อยแค่ไหน1เดือนพี่พาจะซื้อของกี่ครั้งและซื้ออะไรบ้างอันนี้จะเป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะคือมันเป็นของที่เราซื้อมาใช้เองนึกออกปะแล้วเราก็คิดมาแล้วว่าดี <laughs> หรือเปล่าแต่ว่าไปลองแล้วถูกใจใช่ไหมแต่ว่า ใส่แล้วอาจจะแบบใช้ชีวิตประจำวันอาจจะดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้คือรองเท้านะคะคู่ละ 2,000 กว่าบาทค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูเลยว่าอะไรยังไงนะคะ มีบิลใบเสร็จด้วย ทาดานี่นะคะนี่หน้าตาเอา กล่องเขาเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่ด้านนี้กล่องเขาเป็นอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วส่วนตัวพี่พาจะไปซื้อ flip-flop นะคะ flip-flop เมื่อวานไปดูมานะคู่ละ 17,990 ค่ะน้องๆโอ้โหแต่ที่เขาลดราคา 50% เนี่ยคู่ละประมาณ 6,000 5,000 กว่าบาทเหลือ 2,000 กว่าบาทแต่ว่าไม่มีไงไม่มีโชคดีไปเราก็เลยได้ 2,000 กว่าบาทเหมือนกันนี่ค่ะหน้าตาแบบนี้ให้ดู อันนี้คือราคานะคะ 2,190 บาทค่ะน้องๆแล้วดูดิมันเล็กมากเอา <laughs> มันเล็กมากน้องๆเล็กมากๆแต่ว่าพี่พาซื้อมาลดราคานะคะจาก 2,000 เหลือ 1,800 เหลือ 1,861 บาทค่ะทุกคนนี่มีบิลใบเสร็จด้วยนะซื้อมาเมื่อวานเลยค่ะเพราะฉะนั้นเรามาแกะกันนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ทาดา เห็นปะ เขาจะเอาแนวคิดมาจาก รองเท้าบัลเล่นะคะนี่ค่ะ twist อ่านชื่อแบรนด์เขาถูกไหมคะพี่วะอ่านไม่ถูกเขาแบบตำหนินิดนึงนะคะอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะแต่ว่าเราก็ควรจะอ่านให้ถูกดูหน้าตารองเท้าเป็นอย่างนี้น่ารักวะล่ะ ทวิตอะไรพี่พาอีกทีสิอ๋อ Butterfly twist นี่ Butterfly แหม คิดโดยการที่ให้เขามันบิดงอแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะเอาเวลาเราไปต่างจังหวัดใส่เข้าไปในกระเป๋าเดินทางได้ไม่รกไม่เกะกะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะที่ชอบมากก็คือเขาใช้พื้นรองของ Memory Foam ค่ะน้องๆจำได้ไหมก็คือสกุชชี่สกุชชี่นั่นเองรองเท้าที่เหมือนสกุชชี่ไงตัวนึกออกปะนี่เขาจะเป็นสภาพนี้ อันนี้พี่พาซื้อมาไซส์39นะคะใส่ได้ไซส์39ค่ะนี่มันจะเป็นอย่างนี้พออันนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นเพชรเงาเงาเห็นปะใส่ออกมาแล้วสวยแกสวยมากเดี๋ยวใส่ให้ดู แล้วก็เอาเท้าขึ้นมาบนนี้ใช่ไหมคะพี่หมา ยืนบนโต๊ะไง ความคิดดีนะคะน้องๆตรงนี้เขายังมีติดเลยเนี่ย 2,000 กว่าบาท อันนี้เป็นแบรนด์มาจากอังกฤษนะคะ ข้างในมันจะเป็น memory foam ยังไง เดี๋ยวเอาให้ดูกดนะ อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นแบบ แล้วก็ยุบหายไปค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้นะ เราวางไว้เฉยๆเขาจะคลายออกค่ะ เขาจะคลายเป็นปกติสมมติว่าอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ก็สามารถทวิตแล้วก็กลับเข้ามายัดเข้ามาข้างในนี้ได้เห็นปะมันดีอ่ะ โอเคไปเราไม่พูดเยอะเราไปลองใส่กันดีกว่า นี่เดี๋ยวเรามาลองใส่เลยนะคะ ใส่แล้วก็ใส่ชุดให้มันเข้าอย่างเงี้ยนึกออกไหมเธอ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปมีความแบบ เดินแล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงใส่เข้าไปแล้วเหมือนไม่ได้ใส่ค่ะทุกคน
ก้มลงมาใส่ไหม
ยังไงดีอ่ะ โอเค เท้าก็ไม่ได้สวยค่ะ แต่พอใส่แล้วออกมาสวยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองยืนให้ดู อ๋อไม่ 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 คือว่าเมื่อกี้เราเอาอันนั้นออกใช่ไหมล่ะ แบบแปะแปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันก็เลยเหนียวเหนียวไงโอเคนี่ใส่ออกมาแล้วสวยไหมคะ ทุกคนคิดว่ามันโอเคไหมอะคือจริงๆอยากจะใส่ออกงานนะ ไม่ได้อยากจะใส่ไปเดินเที่ยวที่ไหนหรอก แต่เวลามีงานทีแล้วเราก็ซื้อไว้ใส่ออกงานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสวยนะ อ่ะดูรวมๆหน้าตัว ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
กูจะตัดอันนี้แหละลง
ไม่ใช่แล้วพี่บอก เห็นไหมคะผู้หญิงเวลาช้อปปิ้งแล้วจะอารมณ์ดีเย้ อารมณ์ดี โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า EP ถัดๆต่อๆไปนะพี่พาจะมีอะไรมาขี้อวดอ่ะ อีกอะนะคะคือแบบว่าขี้อวดอย่างเดียวไม่ได้นะ Papapha ขี้อวดอ่ะอะไรอย่างนี้ต้องทำได้อย่างนี้นะน้องๆทำยังมีใครทำตามอ่ะเอยอะเราก็มาดูว่าของชิ้นต่อไป EP ต่อไปจะเป็นอะไรกดไลค์ให้กำลังใจสำหรับตอนใหม่นี้ด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ให้ดูแค่เท้าไม่เจ๊ต้องลื่นแน่ <laughs> เจ๊ต้องลื่นหน้าทีมด้วยหรอแม่เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนคือเราต้องการความสวยงามไง